เปลี่ยนครีมเปล่าเนี่ย หรือว่าเราไม่ได้ขัดนาน
ไม่ได้ขัดนาน หลายเดือนแล้วนะ
อืม ดูดิเม็ดเล็กๆเต็มเลยแข็งด้วยนะ พอไม่ได้ขัดไม่ได้กดออกรูขุมขนมันกว้างเนาะหนูเนาะ
อืม
รูขุมขนมันกว้างมันเป็นสิวไงเป็นสิวเสี้ยนสิวเม็ดเล็กๆอะหนูอะ หนูชอบเป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆแล้วมีทุกรูด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็เลยทำให้รูขุมขนกว้าง แต่ดีที่มันไม่อักเสบเนาะ ไม่มีสิวอักเสบ
ส่วนมาก ชอบ มันชอบอักเสบตรงคาง เม็ดนาน
เออ
ๆ เม็ด ช่วงแบบจะเป็นเมนส์แค่นั้นแหละ
อือฮะ
เป็นสิวฮอร์โมน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ค่อยขึ้นแบบ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขึ้นเยอะแบบงั้นแล้ว
อืม
บางทีก็เดือนหนึ่งก็เม็ดสองเม็ดตรงคาง อะไรอย่างเงี้ย
อืม เม็ดเล็กๆแบบไม่ต้องยก ที่กดเลยอ่ะเออ
ไถอะ <chuckles> ไถเอา
เออแบบรูดปื๊ดรูดปื๊ดอ่ะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องยกที่กดเลยอ่ะดูดิมันเม็ดเล็กๆแข็งๆดำๆด้วยนะ เรากดเองก็ไม่ไหวหน้าแดง พอเจ็บหน่อยก็ไม่เอาแล้วเนาะ
อืม
อือฮึ ไขมัน หัวคิ้วมันขึ้นเต็มเลย คือแบบ คือแบบไอ้แบบ รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย <laughs> รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยตาย
อืม
อืม